เกษตรพรหมบุรี มีของดีมาบอก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่กลางสวน ที่ทั้งสงบ ร่มรื่น และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กาแฟริมทุ่งบ้านลุงหนวด คาเฟ่เล็กๆ สไตล์สวนป่า ใจกลางอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และวันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านคนเก่ง แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพี่บูครับ เจ้าของร้านกาแฟริมทุ่งบ้านลุงหนวด อำเภอพรหมบุรีตำบลบ้านแป้งครับ
กาแฟหอมละมุนจากเมล็ดพันธุ์ที่คัดพิเศษที่คุณต้องมาลอง
ร้านกาแฟเล็กๆอยู่ริมทุ่งนา ใช้เม็ดกาแฟจาก เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็จังหวัดตาก มีกาแฟคั่วมือนะครับกาแฟคั่วมือคั่วเองที่นี่
ที่นี่ไม่ได้เสิร์ฟแค่กาแฟ แต่ยังเสิร์ฟความสุข ความสงบ และมิตรภาพดีๆที่แสนอบอุ่นค่ะ นอกจากร้านกาแฟน่ารักน่ารักแล้ว มาที่นี่ คุณจะได้รับความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น การทำถ่านไบโอชา การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือการเพาะขยายพันธุ์ไม้ประดับมูลค่าสูง และความรู้ด้านการเกษตรอีกมากมาย ที่นี่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร โดยวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถหลายด้าน ให้ได้เก็บเกี่ยวความรู้ และประสบการณ์ดีๆค่ะ แวะมาที่กาแฟริมทุ่งบ้านลุงหนวด ได้ที่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หรือติดต่อคุณบูได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ
มีโอกาสแวะมาชิมครับ โอเคครับ